มีการเดินทาง
อืม
แล้ว
แล้วตอนนั้นนะจังหวะ
ไม่เนี่ยค่ะหนูขี่อย่างเงี้ยแล้วหนูแขวนถุงไว้ตรงนี้หนูก็ขี่ไปเรื่อยๆแล้วเขาก็มาประกบด้านข้างแล้วกระชากไปเลย
ครับ อ๋อ อ๋อประกบตรงด้านข้าง
ค่ะ
อ๋อฝั่งนี้เลย
หนูแขวนถุงใช่ค่ะหนูแขวนถุงถุงโลตัส
อ่าครับ
แล้วหนูก็เอาของวางแท็บเล็ตวางนี่แล้วก็เอาถุงวางนี้ ห้อย
อ๋อห้อย
มันก็กระชากออกไปเลย
เออจังหวะมันประกบเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ประกบมาด้านนี้เลย
ใช่หนูด้านนี้นะหนูขี่ทางนี้
เออ ล้มล้มอะไรไหม
ไม่ล้มอ่ะดีไม่
ไม่ล้มเลยเหรอ
ที่ว่าไม่ล้ม
เหรอมันมากี่คนตอนนั้น
คนเดียวขับรถโรงงานได้ใส่เสื้อโรงงานขี่รถ พี ซี เอส สีแดง รูปร่างสันทัดสูงใหญ่นิดนึงผิวผิวดำแดงผมหยิกอยากโศกนิดนึง
อืม โอ้อยากสูงนะสูงเสริงเลยไหม
หนูจำ หนูจำหน้าได้นะ
โอ้จำได้ใช่ไหม
เออหนูจำหน้าได้ถ้าเห็นนะ
เออ
คะ
ป้าทำอะไรอยู่ตอนนั้น
หนูขี่รถออกมาจากเซเว่นแต่ว่าตัวเขาว่าจอดรถอยู่เซเว่นแล้วหนูก็เข้าใจว่าคิดว่าซื้อของในเซเว่นหรือรอแฟน
ครับ เออ
เขารอแฟนพอเขาก็มองหนูหนูก็มองเขาหนูซื้อบุหรี่เสร็จหนูก็ออกมาออกมาแล้วนี่เขาก็ขี่หนูก็จะถึงป้ายอยู่แล้วป้ายอยู่ข้างหน้าเอง
อ๋อ
ป้ายวงกลมเนี่ยแล้วเขาก็ขี่ตามมาแล้วหนูก็แขวนถุงไว้เขาก็ขี่ประกบด้านข้างแล้วก็กระชากกระชากไปเลย
อ๋อ เออ เออครับ เหรอ อ๋อตอนนั้นป้าขี่รถคันนี้
ก็ต้อง ใช่หนูขี่รถคันนี้
ตกใจใช่ไหม
ก็ตกใจ
โอ้แล้วของมีค่ามันเอาอะไรไปมั้ง
เพราะไม่เคยเพราะไม่เคยดีประคองรถได้ดีไม่ล้ม
เหรอ ในนั้นมีของมีค่าอะไรมั้ง
มีแท็บเล็ต
เหรอ
แล้วก็เงิน
มูลค่าความเสียหาย
ก็หลายตังค์อยู่อะค่ะเกือบหมื่น
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
เกือบหมื่นอะซื้อของมาค่ะ
อ๋อเกือบหมื่นเลยเหรอ
ขี่ไล่ตามหนูมาแล้วพอได้ของเสร็จมันก็ขี่ตรงเลยป้ายนู้นไปเลยค่ะ
เออ อ๋อ
หนูก็ขี่กวดตามนะ
เหรอ
ใช่ค่ะแต่นี่หนูตามไม่ทันเพราะรถมันเร็วหนูขี่ฟีโน่รถมันไม่เร็ว
อ๋อ อ๋อไปแบบเนี้ยนะ
ค่ะ
มาคนเดียวก่อเหตุคนเดียวเลย
ค่ะ ค่ะหนูซื้อของเซเว่นเสร็จซื้อบุหรี่เสร็จหนูจะเลี้ยวเข้าบ้านบ้านอยู่ซอยข้างหน้าเนี่ยค่ะ
อ๋อ
คือเขามันก็สังสังเกตสังเกตหนู
เราสะกิดเห็นแล้วอะ เออ
ว่าคิดว่าในในถุงนั้นหนูมีตังค์เพราะหนูหอบหอบแท็บเล็ต โอบกอดอะโอบกอดแท็บเล็ตเข้าไปซื้อบุหรี่
เออ
แล้วหนูก็ออกมา
แล้วตอนที่เราเดินเข้าไปอยู่ในร้านหรือว่าเดินซื้อของหรือรอซื้อของเนี่ยสังเกตพฤติกรรมชายแปลกๆหรืออะไรมันจ้องมองเราไหมอะไรไหมอย่างนี้ไหม
ก็มีไอ้คนเนี้ยค่ะไอ้พี
เออเออ
ซีเอส เนี่ย
เราเริ่มสะกิดใจเหมือนกันมันทำไมถึงจ้องมองจังอะไร
ใช่
ใช่ไหม
คือจ้องมองแต่หนูก็ไม่ได้เอะใจว่าเขาจะมาเขาขโมยของเราวิ่งราวเรา
เออ มาเอะใจตอนที่เขาขี่ไล่มาทัน
ใช่มาเอะใจแล้วนี้หนูก็เลยรู้อ้าวไอ้หานี่จะเคยเจอที่เซเว่นที่มันมองหน้าเราอะไรแบบนี้ค่ะ
เชื่อเลยตกเป็นเหยื่อแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อแค่มุมตรงนี้เองใช่ไหม
แต่มันไม่มีกล้องนะกล้องไม่ถึงนะมุมตรงข้างหลังตรงนั้นน่ะข้างๆอ่ะรถจอดอยู่ตรงโน้น
อ่าอ่า อ๋อ
ไม่เห็น
รู้สึกไงถามจริงอะ รู้สึกไงฐานะเราประชาชนอะเออ
เพราะว่ากล้องเสียเนี่ยมันลำบากมากเลยนะเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยมันติดต่อไม่ได้เห็นคุณข้างในเขาพูดอยู่ว่ากล้องเสียนะป้า
เออ เออ
อะไรประมาณนั้นน่ะ
แล้วนี่คิดไหมว่าประชาชนจะพึ่งใครเนี่ย
เออ พึ่งใครอ่ะพึ่งเสาไฟดิ
อันนี้เป็นคำถามฝากถามนะ
อืมมันพึ่งใครไม่ได้ต้องพึ่งตัวเองละมั้ง
อย่าไปพึ่งเสา
จะพึ่งใครอ่ะ
อย่าไปพึ่งเสาไฟนะ หาเหยื่อก็ รอเหยื่อตามร้านสะดวกซื้อไง
อ่าเห็นเห็นพวกเด็กๆข้างในพูดอยู่แม่
เนอะ
แม่ระวังนะเออกูก็นั่งมัวแต่ดูโทรศัพท์ไม่มาตีเอาเงินกูนะเว้ยเลยว่างี้ดู
เออเงินไม่ว่าเดี๋ยวหอบหวยไปด้วย
ไอ้ตรงนี้เราอายัดได้